เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาประจำปี 2537 วันนี้เวลา 17 นาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานเปิดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา ซึ่งศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ณ บริเวณท้องสนามหลวง ทั้งนี้เพื่อมุ่งเน้นให้ประชาชนชาวไทยทุกเพศทุกวัย ช่วยกันจรรโลงและส่งเสริมพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติให้เจริญรุ่งเรืองคู่ชาติตลอดไป รวมทั้งน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานในวันวิสาขบูชา หลังจากที่พระราชทานของที่ระลึกและรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดกิจกรรมต่างๆแล้ว สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้มีพระราชดำรัสเปิดงานครั้งนี้ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน โดยมีการจัดกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจทั้งกลางวันและกลางคืน คือการประกวดการจัดโต๊ะหมู่บูชา นิทรรศการเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา การแสดงธรรมและบรรยายธรรมแก่พุทธศาสนิกชนที่สนใจ จนถึงวันที่ 24 พฤษภาคมนี้